สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot Server จีน นะครับ แล้วในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่นอยู่ในโหมด มัมมี่ ฮีโร่ นะครับ จัดให้ตามคำขอเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมขอ หนึ่งร้อย ไลค์กันแล้วกันนะครับผม เพราะว่าอุตส่าห์ไปหาห้องมัมมี่ฮีโร่มานะครับ โอเค ฝากด้วยนะครับ หนึ่งร้อย ไลค์นะครับ คลิปนี้นะครับ โอ้โห ตี โอ้โห ไม่โดน ไม่ เฮ้ยแม่งฆ่าตัวตายแล้วก่อน ไม่เป็นไรครับ มันไปไหนแล้ว โดน โดนผม โดนผม เอ้า โอ้โห ตาย ผมเกือบจะตบเขาได้แล้วเมื่อกี้ โอ้โห พลาด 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 โดนในแห่ เปิดเกาะไปเลย เฮ้ย โอ้โห มันกระโดดสูงอะ มันค่อนข้างที่จะแบบตบยากสำหรับมัมมี่ฮีโร่นะครับ กระโดดสูงเกินไปหน่อย โดนไปดิ โดนไปดิ ก็ไม่รอดอยู่ดีอะ อีกสองคน มันเล่นปืนไฟอ่ะ โอ้โห ปืนไฟกระสุนน่าจะเยอะ ปึ๊บ อึ๊บ ฟาดแม่ง เอ้ย ผมจะตาย ผมจะตาย โอ้โห ตบไม่เข้าเลยว่ะ เอาดิ เอาดิ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมผมตีไม่ค่อยโดนเลยวะ ผิวจัง เอ้ย หรือว่าเมาส์ผมไวไปวะเนี่ย เดี๋ยวเราขอปรับความไวเมาส์ลงก่อน โอ้โห สองจุดห้าศูนย์เลยเหรอ สักประมาณนี้กำลังดี โดนดิ เออ แตกไปสัตว์ กว่าจะไล่ตบได้ ห้องนี้ เอ้ย เซิร์ฟจีนแม่ง มันไม่มีหรอกห้องโนอ่ะ หรืออาจจะมีไม่รู้ แต่ผมอ่านไม่ออกว่ะ ช่างมันแล้วกัน มา ผมจะใช้ปืนบอม จี จี เนี่ยในการยิงมัมมี่นะครับ บอกเลยว่ายิงนัดเดียวตายนะครับ หาจุดที่แบบว่า ยิงมัมมี่ง่ายๆดีกว่า มีมัมมี่ว่ะ ยิงไป อีกนัดนึง เอ้ย มัมมี่ฮีโร่มา ต้องระวัง ไป ลงมาดิ โอ้โห มันลงมา โอ้ย เกือบตาย ว้าย ไปละ ไปแล้วครับ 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 ทันไหมเนี่ย เอ้ย ติด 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 โอเค นึกว่าจะไม่ทันซะละ รอมันเข้าไปใกล้ๆ ยิงดักนี่ เจอยิงดัก เออ เฮ้ย เหี้ย โอ้ย ตกใจ นี่ไงยิงไปเด เดี๋ยวผมว่าเมาส์มันก็ช้าเกิน ตรงนู้นแตกไหม ไม่แตก เฮ้ย โอ้โห เกือบตายแล้วกู อยู่แถวริมนี่มันแบบว่า มัน มันแบบ มันเสี่ยงเกินไป นี่ไงยิงไปเด ถ้าแตกนี่คือแตกหมดเลยนะ ผมบอกไว้ก่อน มันมีลองหนมา การเดียนก็มา ยิงไป ยิงไป เดี๋ยวผมดูฝั่งนี้เอง เดี๋ยวให้ฝั่งนู้นเขาจัดการกันเอาเอง หวังว่าจะไม่แตกซะก่อน มันขึ้นมาแล้ว ยิงมันดิ ไปมึงไป เฮ้ย โอ้โห เป็น เป็นได้ไง มา นี่เลย ขอเป็นมนุษย์ฮีโร่แล้วกัน นี่ขวาค้างไปเลยครับ เอ้ย อย่า อย่า เฮ้ย ไม่โดน ตีไม่โดน เดี๋ยว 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 แตกไปดิ โอ้โห ทำไมตีไม่โดน เอ้ย โดนแล้ว โดนแล้ว นี่ไง แตกไปดิสัตว์ ถอยก่อน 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 มนุษย์ฮีโร่ต้องชนะครับผมมาเลย ระดับผมเซียนแล้ว มัมมี่เหลืออีกสามนะครับ น่าจะ น่าจะชนะแหละ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน ตอนนี้คือแบบว่าเพื่อนไม่ไหวแล้ว มึงมา มึงมาตัวดูดอะ มาเพื่อน เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย หนีว่ะ หนีว่ะ กดค้างไปเลยนะครับ ถ้าเล่นเป็นตัวฮีโร่อะ เราต้องกดคลิกขวาค้างไปเลย มันจะฟันง่ายกว่า แต่ตอนนี้คือมัมมี่หนี หนีอย่างเดียวเลย ไม่กล้าไง มาดี มาดิ โอ้โห ไปไหนแล้ววะ อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ ลงมา ลงมาหน่อยได้ไหม โอ้โห ไม่ได้วะ ปล่อยละกัน น่าจะไม่ยอมให้จับง่ายๆหรอกนะครับ แบบไม่กล้าหันหลังสู้เลย คือแบบวิ่งหนีอย่างเดียวเลย ก็ ก็แบบว่าดาบมันแรงไงนะครับ ดาบของมนุษย์ฮีโร่มันแรงจัด อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบนนะครับ ไม่น่าจะลงมา มันเริ่มวินใหม่แล้วนะครับ มาอยู่ตรงนี้ที่เดิมเลย โอ้โห แล้วก็ขยันปาระเบิดแฟลชกันเหลือเกิน จะขยันปาระเบิดแฟลชเป็นไหน แล้วคือตอนนี้มันมีเยอะมาก มาแล้ว มันมาแล้ว มาขึ้นมา รีบกระโดดขึ้นมาให้หมดเลย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว เพื่อนไปดูฝั่งนู้นดิ ทำไมไม่ไปดูวะ มันยืนอยู่ตรงฝั่งนี้ทำไม กระจายกันดูดิ เดี๋ยวก็แตก ไปครับ มัมมี่มีอยู่ สาม สี่ ห้า นะครับ มาแล้วฮีโร่มาแล้วฮีโร่มาแล้ว ฮีโร่นี่ต้องยิงก่อน มาไอสัตว์ โอ้โหชิบหายแล้ว แตกแตกเฮีย ยิงดิ แตกไปมึง ไอสัตว์ไปได้แดกนะครับ เอ้ยมาแล้ว อุ้ย โอ้โห แม่งตบง่ายมากเลยนะ เซิร์ฟจีนเวลาผมเล่นเนี่ย ตีหัว ตีหัว นี่ไง จัดไป แตกไปดิมึง เซิร์ฟจีนนี่เวลาผมยิงมัมมี่นะ มัมมี่แม่งตบผมอย่างง่ายเลย ต่างจากเซิร์ฟไทยนะ เซิร์ฟไทยคือไหลไปตรงอื่น แต่เซิร์ฟจีนแม่งแบบ ไงก็ไม่รู้ นี่ไงหัวแตกไปดิมึง อีกครั้งเดียวก็ตายแล้ว เอาดิ หัว หัวเน้นๆ โอ้โห แม่งเพื่อนเอาไปก่อน อยู่ไหนดีเนี่ยรอบนี้ เอ่อ โอ้โห คนแม่งวิ่งไปตรงนู้นเยอะมาก ผมอยู่ตรงนี้แล้วกัน กูดูอะ โอ้โห แม่งเป็นกันตรงนี้ ยิงมันดี ยิงไปดี ยิงไปดี เชี่ย ไม่ปลอดภัยแล้ว ไปดีกว่า ไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย มันตามผมมาเว้ย มาดิ มาดิ มาดิมึงไอ้สัส เอ้ย ยิงไม่โดน ไปดีกว่า ไม่อยู่แล้ว อยู่ไหนดี อยู่นี้ได้ไหม ปึ๊บ มาอยู่นี้ดีกว่านะครับ แต่ว่าจะ จะหลบ อ่า มัมมี่ฮีโร่อย่างเนี้ย งั้นผมขอ เอ่อ เป็นไอ้นี่แล้วกัน เดี๋ยวต้อง ต้องกระโดดหลบนะครับ แต่ละครั้ง มา ตอนนี้ผมแปลงร่างได้แล้วนะครับ มา ขอแปลงร่างเลยแล้วกัน มา ลุมมา ลุมมา เอ้ย เชี่ย ผมโดนตบ เฮ้ย นี่ไงแตกไปดิ นี่ไง double kill นี่นะครับ ระดับเทพนะครับ ฟาโลเหรอ ฟาโลเหรอ เข้ามา มึงเข้ามา ปึ๊บ นี่ไง โดนไปดิ เอ้ย เอ๊ะ ถอยก่อน ถอยก่อน <laughs> ถอยก่อนนะครับ ถอยก่อน ถ้าผมเล่นอยู่ข้างในเนี้ย ผมบอกเลยว่า เอ้ย ตบไม่โดน เอ้ย มันเล่น เล่นล่องหน ล่องหน ล่องหน โดนไปดิ เจอสะบัดเมาส์เข้าไป นี่ไง โดนไปดิ เออ <laughs> เหลืออีกสี่ตัวนะครับ กำลังไปช่วยเราแป๊บ ไหว ผมไหว ไหวชิว เฮ้ย มันหนีว่ะ เอาหน่อย เอาหน่อยดี เธอ โดนแน่ มึงโดนกู ตี แตกไป แล้วก็เหลืออีกสามตัว อีกสามตัวไปไหนแล้ว เหมือนมีตัวฟรีด้วยมั้ง อ่า ไม่มี แตกไปเลย ไม่ต้องเลย อ่า เดี๋ยวนะ อีกสอง อีกสองอยู่ไหนวะ ไปแอบไหนแล้ววะเนี่ย ต้องวิ่งหาแล้ว น่าจะอยู่ตรงกลางมั้ง อยู่กับเพื่อน อุ้ย จะตาย เฮ้ย มัน มันเล่นแบบพุ่ง เอาดิ เอาดิมึง มาดิ มาดิ มา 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 ฟาโลก็ได้มา กระโดด กระโดดเหรอ กระโดดเหรอ จะ อุ้ย โดนแม่ง โดนแม่งตบ เออ โดนสักที <laughs> ไปครับ รอบนี้จะไปอยู่ตรงไหนดี อืม คนเริ่มกองเยอะแล้ว มาตรงนี้ได้บ้าง อุ๊ย โอ้โห ผมเป็นมัมมี่ว่ะ มาครับ มาครับ จะได้เป็นตัวอะไร โอ้โห เป็นพร้อมกันเลย ข้างในนี้ อุ๊ย ถอยก่อน ถอยก่อน เอาระเบิดกูไปเลย ถอย ถอยก่อน มันไปไหนแล้ว เออ โดนระเบิดผมไม่ดี รู้สึกว่าในห้องนี้มีคนเปิดไมค์ด้วยนะครับ แล้วผมก็สามารถที่จะแบบได้ยินเสียงคนพูดด้วยนะ เออ ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมได้ยินเสียงคนเขาพูดกัน ไม่แน่ใจ เอ่อ เดี๋ยวนะ ผมไปหลอยข้างหลังได้ไหม ผมจะหลอยตบด้านหลัง ปึ๊บ มา ต้องได้ครับ ต้องได้ครับ อืม เล่นปืนไฟซะด้วย แตกไปมึง <laughs> ฮ่าปะระเบิดไปเลย เป็นแน่พวกมึงอ่ะ แตกไป แตกไปดิ โอ้โห ไม่แตก เอ้ย โอ้โห แตก สวย ตรงนี้ดี ไปครับ แล้วก็ไอตัวที่กระโดดดึงๆด้านบน อ่า เป็นไอ้นี่แล้ว มนุษย์ฮีโร่แล้ว มันน่าจะเป็นได้อย่างน้อยสามคนเนาะ สองคนมันยังไงไม่รู้ ไปดีไปดีตบไปเลยตบไปเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตอนนี้ผมเอดอยู่นะครับนี่ไง headshot แตกไป ไอตัวมนุษย์ฮีโร่อ่ะมันจุดอ่อนมันอยู่ตรงหัวนะครับแค่คลิกขวาโดนหัวมันก็ตายแล้วนะครับ นี่แหละก็เป็น trick นะครับแต่ว่าหลายๆคนก็แบบว่า ก็ก็น่าจะรู้แล้วแหละนะครับ มา วินใหม่ครับปาไปเล่นใหม่ ปา เอ่อโอ้โหแม่งเป็นกันแล้วโอ้โหตรงนี้ไอ้เหี้ย เป็นเยอะจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีตัวฟรีด้วยขอยิงตัวฟรีก่อน ขอแล้วกันตัวฟรีอ่ะยิงไม่โดน เฮ้ยมาแล้วไปดีกว่ากู ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วปึ๊บ เฮ้ยไปแล้วไปอยู่กับเพื่อนดีกว่าเฮ้ย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยกูด้วย ช่วยผมด้วยโอ้ยเหี้ยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว <coughs> ดีนะมีเพื่อนช่วยไว้ไปข้างล่างข้างล่างข้างล่างมีตัวใหญ่แตกไปเออ เดี๋ยวล่องหนมาล่องหนมา ล่องหนมาครับ มันเห็นหรือเปล่าวะเนี่ย เออมันตกไปข้างล่างแล้ว ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิ ไม่ยอมขึ้นมาไว้แบบไหนแล้ววะ เอ้ยตรงไหนแตกตรงนี้เหรอ ฝั่งนู้นแตกครับเฮ้ยตรงนี้ขึ้นมาแล้วตรงนี้ขึ้นมาแล้ว เฮ้ยโอ้โหตบตบไปเลยนี่ไงแตกไปดิอุ้ยถอยก่อนถอยก่อน ยืนอยู่นานไม่ได้เดี๋ยวตายเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวผมเป็นไร เอ้ยวิ่งเร็วเฉยเลย มันเป็นรับอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่รู้ว่ะ ไปไปดิ โอ้โหแม่งตีช้ามากเว้ยแต่ตัวผมวิ่งเร็วมากเลยตอนเนี้ยเป็นไรวะ มันบั๊กแน่เลย <laughs> อะไรวะ ถ้าวิ่งถ้าวิ่งเร็วขนาดนั้นก็ดี ขอแบบทั้งเกมเลยได้ป่ะแบบบั๊กไปเลยอ่ะอยู่ไหนดีวะเนี่ยอยากได้ที่ที่แบบว่าอยู่ได้นานๆอ่ะไม่ใช่แบบแบบเดียวตายอะไรเงี้ยนะครับ อยู่ตรงนี้ดีกว่ามา ตรงนี้น่าจะแบบชัวร์ แล้วก็กระโดดขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ มัมมี่ฮีโร่จะตบยากนะครับบอกเลยข้างบนนี้ เฮ้ยไม่ได้เป็น เฮ้ยแต่ว่าตรงนี้มันมี อื้อหือ เฮียเอาแล้วเพื่อนโดนไอ้ห่า โอ้โหแล้วกูก็โดนกูสาดได้ที่ใหม่ เยโด โดนไปดิ แม่งเอ้ยโดนจนได้เลยผม เอ้ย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 โอ้โหปืนไฟปืนไฟแม่งอย่างแรง เฮ้ยการูด้าโอ้โห เกือบตายแล้วเหมือนกันเกือบแย่แล้ว นี่เลยมึงเอาระเบิดนี้ไปเลยเดี๋ยวมาทิ อ่า โหอะไรวะคือแบบ คือเป็นมัมมี่กันไวมาก แตกแตกดิโอ้โหไม่แตกไอ้เหี้ย เฮ้ยแต่ผมจะแตกแต่ผมจะแตกถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ยัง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  ถอยก่อนนะเพิ่งรีบ อะเดี๋ยวไปมาดิมาวิ่งไปไหนวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา หันหลังกลับมาหันหลังกลับมา โอ้โหตายเลย โอ้ยแต่ผมเชื่อมั่นในมัมมี่ทุกตัวครับว่าต้องสามารถที่จะกำจัด มนุษย์ฮีโร่ได้นะครับ กี่ตัววะเนี่ยมัมมี่ก็เยอะอยู่นะคนแค่สองคนถ้าจัดการไม่ได้ผมก็ไม่รู้ว่า ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะเออ อันนี้ผมข้ามไปแล้วกันเพราะว่า เสียเวลาไงถ้ามันรอดูอย่างเงี้ย เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไงเอ้ยผมอยาก
龙子里集合，来来来，龙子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 龙。
ผมอยากเล่นเป็นในนี่ว่ะเป็นมนุษย์ฮีโร่มากเลยแล้วแม่งพูดอะไรของมึงเนี่ยขอเปิดไมค์ปั๊บ บ่นคุยอะไรสัตว์ <laughs> ฟังภาษาไทยรู้เรื่องปะวะ เอาเป็นเหมือนกันเลยโอ้โหเลี้ยวเข้าซอยเดียวกันด้วยอะไรวะ โดนแน่มึง <laughs> โดนโดนไหมโดนต้องโดนดินี่ไงมึงวิ่งมาตรงนี้พอดีโดนพอดี เอาคนอื่นโดนเฉยเลยไล่คนอยู่ข้างบนมันไม่โดน เอาดิเอาดิเอาเอาเฮ้ยไปไหน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนบอมตัวนี้อัดบอมนี้แม่งอย่างเกรียนอ่ะเอ้าเพื่อนแม่งตายต่อหน้าต่อตา โดนไม่ดิโอ้โหไม่ทัน เพื่อนแม่งตายต่อหน้าต่อตาสองตัวแล้วน่ะเอาระเบิดไปกิน เหลืออีกสี่คนครับโอ้โห มัมมี่มันโหดจังวะ เรียบร้อยแตกไปโอ้ผมอยากเล่นเป็นในนี่ว่ะเป็นมนุษย์ฮีโร่มากเลย แต่ตอนนี้ผมก็ยังครองที่หนึ่งอยู่นะยังครองแบบเอทอยู่นะครับ ผมแบบถ้าผมเป็นมนุษย์ฮีโร่นะผมเล่นแบบ ผมเล่นอย่างเซียนนะบอกเลย ก็แบบสายมีดอะเนาะนี่ไง headshot ไป ลงมามึงลงมาแค่นั้นแหละ ผมไม่กระโดดออกไปหรอกอันไหนไหนไหน เพื่อนหลอยมัน headshot ขอ headshot โอ้ย ขอ headshot โอ้ยไม่โดนถอยก่อนถอยก่อน ลงมาลงมา จะลงมาไหมไม่ลงมานะครับ มาเพื่อนมาแล้ว หัวหัวหัวขอหัวเน้นๆ โอ้โหผมตาย โอ้ยแต่ได้หัวไปทีนึง เลือดเหลือสองร้อยสามสิบเก้าแล้ว สองสามเก้าสองสามเก้า เอาดิ โอ้โหอะไรวะ เอาหน่อยดีมัมมี่ไม่สู้เลยเหรอ เดี๋ยวผมขอขอดูผลงานแป๊บว่าแม่งจะเอาป่ะ ขอดูผลงานกัน เอาดิ เอาดิ เออตบโดนอยู่ฟาโลอ่ะ สองสามเก้าเองเออแตกไปแล้วหนึ่งแค่ตัวเดียวแค่ตัวเดียว เดี๋ยวสองสามเก้าเนี่ยเอาดิโอ้โหเพื่อน มันไปไหนกันหมดวะ ระวังระวังสเต็ปมันอุ้ยนี่ไงโดนโดนตะกี้ใครโดนวะมัมมี่หรือว่าเพื่อนโดน เอ้ยไม่ใช่สิต้องต้องบอกว่ามัมมี่โดนหรือว่าฮีโร่มันโดน เอาดิเอาดิเอ้ยไม่ไหวจริงหรอ เอ้ยเหลือเจ็ดร้อยเจ็ดเอง เอ้าทำไมผมพิมพ์ไม่ได้วะ มัมมี่มีเหลือตั้งสามตัวแม่งแม่งไม่มาช่วยแม่งยืนเอ๋อกัน ผมเชื่อมั่นผมเชื่อใจในคนนี้ครับว่าต้องทำได้ ตีมัน เฮ้ย ไอ้เหี้ยจะตายแล้วนะ มันต้องมีคนเป็นแถวนี้ โอเค ไม่มี แต่ตะกี้ผมเห็นมัมมี่อยู่ด้านในเป็น <laughs> เข้าไปแอบอะไรข้างในนั้นวะ เฮ้ย ฮีโร่ก็ตัวฟรีด้วย แจ๋วเลย แตกไป เฮ้ย ฮีโร่ตัวฟรีเว้ย อย่างนี้ก็สวยดี ชิลว่ะอย่างเงี้ย ทำไมผมไม่วิ่งเร็ววะ ผมได้ค่าอะไรมา เอ้ย ได้ค่าแข็งแกร่งมาว่ะ แต่ไม่มีมัมมี่ให้ยิงเลย เอ้ย มันขยับตัวแล้ว มันขยับตัวแล้วทุกคน เฮ้ย อือหือ มัมมี่เหรอ โอ้ มัมมี่มา มัมมี่มา ถอยกัน ขอยิงหน่อย เฮ้ย ทำไมเหมือน อ๋อ ไม่ใช่ นึกว่ามัมมี่ล่องหน ตะกี้นึกว่าล่องหนนะครับ เหมือนเห็นล่องหนไงเมื่อกี้ตกใจหมดเลย ไปครับ คือตอนนี้คือเราอยู่คนเดียวไม่ได้แล้ว มันเสี่ยงเกินไปนะครับ ต้องหาอยู่กับเพื่อนนะครับ ตอนนี้คือได้ยินเสียงมัมมี่ ไปแล้ว เฮ้ย มันเกิดแล้ว มันเกิดแล้ว ยิงดิ ยิงดิ รออะไรอ่ะ ยิงไปเลย เน้นๆ อัดตัวเน้นๆ แตกไป เฮ้ย หลัง หลัง หลังเพื่อน เฮ้ย ได้ปืนอะไรวะ โอ้ ได้ปืนบอมแปดดาว ก็ดีเหมือนกัน หามี่ก่อนเลย มัมมี่ไปไหนวะ ไอ้พวกมัมมี่ที่เหลือ โอ้โห ไม่ได้เลยวะ เหลือแค่สองตัว เหลือแค่สองตัว เหี้ย แล้วเขาจะสู้ได้ไหมเนี่ย เอ้ย มีแตกแล้ว มีแตกแล้ว มาแล้ว มันมาแล้ว เอา นัดเดียวจอดเลยเหรอ เกิน เดี๋ยวมันต้องมาอีกแน่เลย ยิงครับ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ดูข้างๆด้วย เผื่อแม่งมา ไปไหนหมดแล้วมัมมี่ ไม่น่ามาแล้วมั้งมัมมี่เนี่ย มีสามตัว อืม ยืนฟรีอีก ยิงฟรีผมก็จัดอะ โห แม่งยิง แม่งยิงมัมมี่ฮีโร่แบบไม่เกรงใจกันเลย อืม ก็เขาเป็นตัวฟรีนี่ ถ้าไม่ใช่ตัวฟรีก็นู่นอะ แตกทั้งห้องแล้ว ยิงเลยเน้นๆ เน้นๆเลย โอ้โห แล้วคนอื่นเอาไป ไม่มีจริงเหรอ เดี๋ยวๆ เหมือนผมได้ยินเสียงมัมมี่นะ แต่อยู่ไหน อยู่ไหนก่อน แล้วข้างในนี้มันมีไม่ใช่เหรอ หรือเปล่า อ๋อ ไม่มี โอ้โห เป็น เป็นวินที่แบบว่าเงียบเหงามาก แบบไม่คึกคักเลยอะ แบบ มัมมี่ไม่ทำงานกันเลยอะ เออ เฮ้ย เริ่มทำงานแล้ว มีคนโดนตบไปแล้ว คนเดียวเอง อ่า เรียบร้อย เชี่ย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เริ่มมีมัมมี่มาแล้ว เป็นไงนะข้างในนี้ด้วย ยิงเลย ยิงเลย ขอใช้ปืนบอมนี้ยิงหน่อย ไม่ค่อยได้แตะเลยปืนบอมเนี่ย ยิงมันเอ้ยบอม จี จี นัดเดียวจอดเอ้ยเปลี่ยนลูกอยู่โอ้โหเอ้ยโอ้โหได้เว้ยเฮ้ย <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอพักเพียงไว้เท่านี้ก่อนนะครับก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ